ตอนนี้ผมอยู่ที่นาสะอุ้งนะครับ เขาเรียกอะไรนะสันหลังมังกรนะฮะเส้นทางที่สวยงามมากนะยังเป็นธรรมชาติอยู่เยอะนะแล้วก็เป็นลานกางเต็นท์ส่วนใหญ่นะครับ นี่นะฮะก็จะมี อันนี้มีกาแฟสดเลยนะวันนี้ ม่านตะวันนะครับ แต่มีเยอะมากเลยนะเป็นลานกางเต็นท์นะครับยังเป็นลานกางเต็นท์อยู่นะครับเยอะเลยเป็นธรรมชาติค่อนข้างจะสวยงามนะครับก็จะขึ้นได้ทั้ง ฝั่ง ทางจังหวัดเลยนะครับแล้วก็ฝั่งภูทับเบิกหรือจะเข้าทางฝั่งภูหินร่องกล้า นะครับ จังหวัดพิษณุโลกได้นะ เดี๋ยวพาไปดูวิวนะครับ
แนวนี้ใครหาสถานที่ในการกางเต็นท์นะครับพักผ่อนหย่อนใจสบายๆนะฮะเส้นทางขึ้นนั้นขับค่อนข้างที่จะง่ายนะฮะเป็นเส้นทางที่สร้างขึ้นมาใหม่นะฮะเป็นสันหลังมังกรภูทับเบิกนะครับบ้านนาสะอุ้งกับบรรยากาศชิลๆบรรยากาศดีๆนะฮะยิ่งถ้ามีหมอกสวยงามเลยทีเดียวนะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงกลางวันแดดร้อนอยู่นะฮะแต่ใครที่จะไปหาจุดพักผ่อนแล้วก็ลานกางเต็นท์นะครับจะมีเป็นหลังนะครับเป็นหลังเพิงไม้ไผ่สร้างไว้สำหรับกางเต็นท์ไว้ด้านบนอีกทีหนึ่งนะฮะ ก็เป็นแนวทางของการพักผ่อนที่ใครหลายๆคนต้องการที่จะชมบรรยากาศสวยๆนะฮะเส้นทางนั้นสวยงามมากนะฮะเป็นเส้นทางที่ทำขึ้นมาใหม่อยู่บนภูเขานะฮะยาวเลยนะครับใครที่ชื่นชอบบรรยากาศในการขับรถนะฮะรถจักรยานยนต์นะครับจะเป็นบรรยากาศที่ดีมากๆเลยทีเดียวนะฮะใครที่มีโอกาสไปไม่ควรพลาดเลยทีเดียวเชียวนะครับ